สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอดูดังเคาะราศีรวยติดจรวดมีโชคเต็มกระเป๋า หมอบอยเคลียร์ชัดเคาะราศีรวยติดจรวดมีโชคเต็มกระเป๋าชีวิตอยากได้ดีอย่ากล้ากล้ากลัวกลัวจงมั่นใจเคยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง หมอบอยเคลียร์ชัดเผยถึงดวงชะตาราศีชีวิตอยากได้ดีอย่ากล้ากล้ากลัวกลัวจงมั่นใจเคยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินยืน ด้วยลำแข้งของตัวเองพญายักษ์เปิดทางแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามารัวๆได้ดี เพราะปู่เวสสุวรรณขอเมตตาขออะไรได้หมดถึงเวลารับพลังดีๆเปิดทรัพย์รับความเฮงรวยติดจรวดมีโชคเต็มกระเป๋า สำหรับราศีนี้ประกอบด้วยราศีพิจิกราศีมังกรราศีกุมราศีมิถุนราศีกรกฎราศีตุล โดยราศีนี้ชีวิตอยากได้ดีอย่ากล้ากล้ากลัวกลัวจงมั่นใจเคยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง พญายักษ์เปิดทางแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามารัวๆได้ดี เพราะปู่เวสสุวรรณขอเมตตาขออะไรได้หมดถึงเวลารับพลังดีๆเปิดทรัพย์รับความเฮงรวยติดจรวดมีโชคเต็มกระเป๋า ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ